ถ่ายรูปหมู่ กับเจ้าภาพ นะคะ โอ้ยชน
บอกหลวงพ่อจิมนะยิ้มยิ้มหน่อย อย่าหลับนะหลวงพี่จิมหลวงพ่อจิมอย่าหลับ อย่าหลับหน่อย
เออยืดขึ้นหลวงพี่จิม
เออดีขึ้นดีขึ้นเมื่อกี้แหมยื่นตาปืออ่ะ
ไม่ใช่ทหารเนาะเป็นพระอกผายลายผึ่งหน้าตึงตาโตก็ไม่ได้
เอาล่ะ
จบธรรมศาสตร์ตอนเด็ก แล้วหนังสือเก่งชอบไปวัดชอบนั่งสมาธิบอกว่าไม่ให้ไปแม่เป็นห่วงแม่จะไป
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เสร็จหรือยัง ร้อนแล้วร้อนแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
ร้อนแล้ว
นะบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับคุณแม่ที่บริจาคที่ดินให้กับวัดบ้านเดือนะครับ เราจะได้รู้จักกันนะครับ
ถ่ายรูปมันสวย นี่จงมั่นใจในตัวเองแม่ สวยไม่สวยเราสวย
เอาไว้ข้างหนึ่งโอ้เราอยู่ว่าคนนู้นคนนี้มานะนี่
ทางอาตมา ขอขอบคุณญาติโยมขอขอบคุณแม่ราตรี ที่มาแผ่ใบบุญ ให้บริวารบ้านเรือ หรือท่านอนุวัฒน์ที่แผ่ใบบุญ ให้พี่น้องชาวบ้านเรือของเราขออานิสงส์ นี้ส่งไปให้สูงสุด สาธุ
ส่วนใหญ่บ้านเนี่ยมันเป็น เขา ไปถามดูโรงเรืออยู่หนองคาย
ก็อยากจะพูดหน่อย
ตั้งแต่ที่เขาคือเราซื้อให้
หน้าโบสถ์เพื่อนถ่ายรูปอยู่ แล้วก็พูดใน ความรู้สึกปลื้มของเรานะและยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยปลื้มตัวเองไหม เป็นส่วนหนึ่งที่ เรียกว่าอะไรแนะนำ หลายๆคนที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าวัดอาจจะยังไม่ ได้รู้หลายอย่างกับสิ่งที่เราทำ แต่วันนี้ เรารู้สึกดีมากๆเลยตั้งแต่มาวันแรกที่ค่อนข้างจะเงียบเหงามากแล้วก็มีทุกวันทุกวันทุกวันมา ประมาณกี่เดือนแล้วพี่วัด
ตั้งแต่เดือนสิงหา
ตั้งแต่เดือนสิงหาจนถึงวันนี้ มีคนที่เข้ามาในวัดนี้เยอะขึ้นแล้วก็คึกคืนขึ้นมันแสดงให้เห็นว่าเรา เป็นสะพานบุญให้กับ FC แม่ๆ ยกตัวอย่างที่แม่ราตรีแล้วก็หลายๆท่านที่ร่วม ไม่ว่าจะเป็นกฐินผ้าป่าหรือกิจกรรม ดีๆที่เกิดขึ้น เราก็คือเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่ จะเรียกได้ว่าชักจูงหรือว่า เริ่ม ทำให้หลายๆคนที่ คิดเป็นอย่างอื่น ที่เราก็ไม่อาจจะพูดได้นะแต่ว่ารู้สึกดีใจว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่ช่วยเปิดความในใจเปิดความรู้สึกที่ อยากจะเริ่มเข้า วัด ทำบุญทำสิ่งดีๆมากขึ้นแม้แต่วัยรุ่นหรือว่าวัยกลางคนหรือว่าผู้สูงอายุ เป็นเรื่องที่ อยากจะขอบคุณแม่ๆ FC แล้วก็สายบุญทุกท่านที่ให้ลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ทุกคน ได้เป็นสะพานบุญ เชื่อมหลายๆอย่างจนมาถึงทุกวันนี้ แล้วต้องบอกว่าใครจะมองเราว่าทำอย่างนู้นอย่างนี้ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ว่าเราอิ่มใจดีใจภูมิใจ ปลื้มใจ ที่เรา ได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดที่เราคิดว่าเราทำแล้ว เรามีความสุข เราก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ร่วมเดินมากับเราก็จะมีความสุขเช่นเดียวกันเพราะว่าสิ่งที่เราทำนั้นคือสิ่งที่ หลายคน มองว่ามันดีเราก็มองว่ามันดีเราถึงทำ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำไปเรื่อยๆแม้ว่าอุปสรรคอะไรต่างๆคำพูดคำจาหรือน้ำลายหลายคนมันจะ บั่นทอนความรู้สึกแล้วก็ การที่เราจะทำสิ่งดีๆต่อไปก็ช่างเขา เราทำสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขและเป็นสิ่งที่ดีกับชุมชนกับ ส่วนที่เราทำ นั่นคือสิ่งที่เราภูมิใจวันนี้ขอบคุณแม่ราตรีแล้วก็ ทุกๆคนที่ ทำให้เกิดเรื่องราวดีๆนี้ขึ้น วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนที่สมบุกสมบันมากับเราแม้เจอเรื่องราวต่างมากมายทุกคนก็ค่อยๆฟันฝ่าไปพร้อมกันก็แล้วกัน น้องป้ากับลุงก็พร้อมที่จะเดินฝ่าอุปสรรคทุกๆอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกอย่างหนทางมันมีทางแก้ไขกันหมด มันมีทางเดินให้เราอยู่ฉะนั้นเมื่อมีทางเดินให้เราเราก็ค่อยๆเดินไป วันนี้ขอบคุณมากๆวันนี้รู้สึก ดีมากๆแต่มาถึงวัดตอนเช้าเลย ทุกคนเหมือนกันเริ่มเปิดความรู้สึกว่า เมื่อมีคนมาบูรณะวัดมาพัฒนาในชุมชนของเขา เขาก็ รู้สึกดีขึ้นมากๆจากการที่เราเห็นว่าวันแรกเรามาเงียบ ก็เริ่มมีคน2คน3คนจนวันนี้เยอะมากวันนี้ตอนพิธีตักบาตรป้าน้ำตาไหลเลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำออกมามันคุ้มค่า มากๆเลย ขอบคุณมากค่ะทุกคน
เป็นความรู้สึกของป้าแตนนะครับ
อย่างเป็นความรู้สึกนะครับที่ป้าแตนได้พูดถึง
รู้สึกของป้าพูดออกจากใจนะคะ ป้าแตนพูดออกจากใจนะคะความรู้สึกของป้านะคะ
นะครับเราจะเห็น มีป้ายอยู่ที่หน้าพระอุโบสถป้ายหนึ่ง
ได้พูดจากใจแล้วนะคะ
นะครับ รายนามผู้ บูรณะพระอุโบสถ นะครับเป็น คุณแม่ราตรีชัยสาร ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับหลายท่านอาจจะไม่ได้สังเกตดูนะครับเราเข้าไปดูนะครับ แล้วก็มีรายนามผู้บริจาคที่ดิน เงินซื้อที่ดินครับ เมื่อประมาณเกือบ40 ปีที่แล้วนะครับ 101,000 บาทนะครับติดไว้อยู่เหนือนะครับป้ายที่คุณแม่ราตรีชัยสารแล้วก็ลุงพลป้าแตนพร้อมด้วยทีมงานยูทูบเบอร์ นะครับ สัญญาที่ทำบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถหลังนี้คือ ตกลงสัญญาบูรณะกันในวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นั่นคือสัญญาเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ นะครับให้แล้วเสร็จนะครับก่อน ปีใหม่ นะครับ เป็นสัญญา 90 วันนะครับที่ทำไว้แล้วก็ช่างก็ได้ทำเสร็จก่อนนะครับแล้วเรามาเพิ่มเติมคือภาพวาด ในพระอุโบสถนะครับโดยช่าง วาด นะครับพุทธประวัตินะครับในพระอุโบสถนะครับ ค่าใช้จ่ายช่างรวมแล้วนะครับแสนเศษๆนะครับ28 ภาพที่เป็นภาพเล็ก นะครับรวมค่าช่างแล้ว 84,000 บาทนะครับภาพด้านหน้านะครับเห็นสวยๆที่มีพระเจ้านั่งใต้ต้น โพ นะครับนี่ภาพนี้นะครับ 15,000 บาทนะครับที่ได้จ้างช่างมาวาดแล้วจะมีภาพด้านหลังพระอุโบสถ นะครับเป็นภาพที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจาก สวรรค์หลังจากไปจำพรรษามานะครับท่านมาอีกครั้งหน้าอาจจะเห็นภาพที่ยิ่งใหญ่ภาพหนึ่งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถ นะครับก็เล่าสู่กันฟังไปก่อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นณที่นี้นะครับใน
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะ
อนาคตข้างหน้านะครับถ้า
สวัสดีค่ะ
เรายังมีแรง มีพลังมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะครับอาจจะเห็นกำแพงแก้ว ลายล้อมพระอุโบสถตรงนี้อีกก็เป็นไปได้นะครับ